สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูน้อย คนเมืองด่านอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube อาหารการกินแบบบ้านๆนะครับ ครัวครูน้อยกระทะแตก วันนี้จะทำเมนูอะไรไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ครับสำหรับวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับก็คือผักเพกานะครับ หรือว่า ผักลิ้นฟ้านี่แหละครับ อันนี้ปลูกเองที่บ้านนะครับแล้วแต่พื้นที่จะเรียกว่าอะไร ปลูกที่บ้านของ ครับนั่นก็คือ ผักเพกานะครับ หรือลิ้นฟ้าที่เราย่างหรือว่าเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาซอยนะครับซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ ใส่เพกาลงไปเลยนะครับ ลิ้นฟ้าหรือเพกาที่เราย่างไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ แดง กระเทียมต้นหอมผักชียี่หร่าหอมเปรย์นะครับ ใส่หมดเลยนะครับ ข้าวคั่วครับ กะเลยนะครับ อ่าเคาะๆไปก่อน อย่าเยอะครับอ่าพอแล้วนะครับนัวครับ พอนะครับนะครับสูตรผมน้ำละ นิดหน่อยนะครับ น้ำปลานะครับ อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มพอใส่น้ำปลาไปแล้วนะครับ มะนาวครับสูตรของครูน้อยใส่มะนาวนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไป โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราจะย่างกันเลยนะครับนี่ย่างแบบนี้เลยครับย่างให้สุกเลยนะครับ จะใช้เตาแก๊สหรือว่าเตาถ่านก็ได้ นี่นะครับย่างแบบนี้เลยครับเพื่อนครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันเลยนะครับ ที่เราจะ ก้อยกันนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ เพกาหรือลิ้นฟ้าที่ย่างแล้วก็ซอยเรียบร้อยนะครับเพื่อนครับ ตามมาก็คือดักแด้และจิ้งหรีดทอดนั่นเองนะครับ นี่ เตรียมมาแล้วนะครับ เป็นช็อตเด็ดเลยนะครับ วันนี้ แล้วก็มีอะไรอีกต้นหอมผักชียี่หร่าหอมเปรย์หอมแดง กระเทียมซอย เลมอนนะครับมะนาวบักนาวนะครับ นี่แหละครับ นี่อันนี้ข้าวคั่วคั่วเองนะครับ น้ำปลาร้า ผงนัวน้ำปลาแค่นี้ครับเพื่อนๆครับ สูตรของครูน้อยเองครับผม คนครับโคเลโคเลโคเลให้เข้ากัน คนแรงๆเลยนะครับคนให้เข้ากันครับคนให้เข้ากัน วันนี้ไทยทำเองขยับไปขยับมานะครับ คนให้เข้ากันครับโคเลให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับพริกป่นเลยนะครับหนึ่งช้อนเลยเอาเต็มๆเลยนะครับนี่แหละครับขั้นตอนต่อไปครับ ดักแด้ทอดกับ ตัวจิ้งหรีดทอดนะครับ หมดเลยครับ นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก้อยผักเพกาหรือผักลิ้นฟ้า ใส่ดักแด้แล้วก็จิ้งหรีดทอดนะครับนี่ครับอีสานบ้านๆนะครับ ช่อง YouTube ครัวครูน้อยกระทะแตกครับผม